สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่นุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ขออนุญาตเด้อค่ะ เพราะว่าหิวข้าวแฮง แม่นุ่ยสิมาขอยืมใช้ครัวใหญ่จักบาทแหน่ มื้อนี้แม่นุ่ยสิแกงเห็ดเนาะ อันนี้ก็คือแม่นุ่ยสิใส่ข้างน้ำยานางกับตะไคร้ก่อนเนาะค่ะ เพราะว่ายานางนี่มันสิเป็นยาเย็นเนาะพี่น้อง แม่นุ่ยสิแกงเห็ดที่แม่ อสม. เพิ่นซื้อมามื้อวานนี่ เพิ่นอ่อมบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นแกงบ่เบิดมื้อวานนี่ แม่นุ่ยเลยสิมาแกงเนาะ แกงเห็ดนี่ เห็ดแม่นุ่ยก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย คือตอนนี้แม่นุ่ยต้มน้ำยานางให้มันสุกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้ำยานางนี่ถ้ามันบ่สุกนี่มันสิขิวเด้พี่น้อง ข้างน้ำยานาง เห็ดนี่คือคราวเดียวมันก็สุกเนาะจ้ะ แม่นุ่ย มะเขือนี่แม่นุ่ยสิเอาใส่ลงไปต้มเป็นผักซื่อๆ เด้อ เพราะว่ามันสิบ่ได้ค้างหลายเทื่อ แม่นุ่ยก็สิถิ่มมะเขือลงไป อันนี้ก็สิใส่น้ำปลาร้าแซ่บปากแดงลงไป ใส่หลายแซ่บหลายคือกันกับผงชู แป้งนัวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือแป้งนัว แม่นุ่ยสิปรุงน้ำให้มันได้ก่อน แม่นุ่ยค่อยสิเอาเห็ดลงเนาะจ้ะ ใส่หยังล่ะบัดนี้ กระปุกเกลือไปไหนเนาะ ใส่เกลือนิดหน่อย ตอนนี้น้ำยานางเฮากำลังฟดเลาะๆ แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว อันนี้แม่นุ่ยสิเอาเห็ดลงเด้บัดนี้ หิวข้าวแล้วพี่น้อง บ่ทันได้กินข้าวงายอยู่ แม่นุ่ยเอาเห็ดลงไปแล้วจ้ะ มีเห็ดหยังว่าติ เห็ดอันหูหนูกับเห็ดหยังหนูขาวๆ นี่ เห็ดโลตัสนี่ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง จักหน่อยนี่มากินข้าวนำกัน คนจักหน่อยก่อน ฝนตกบ่พี่น้อง ฝนตกบ่ เมื่อคืนอันอยู่บ้านแพงตกพอแยะๆ นี่แหละ แสกๆ เห็นไหมบ่ รอให้หม้อมันเดือดเนาะพี่น้อง วันนี้เมนูของเราคือแกงเห็ด เห็ดรวม บ่มีผักอย่างอื่นใส่เด้พี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ออกไปไส เฮาเอาวัตถุดิบตามที่มีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ออกไปตลาด รอให้หม้อเพิ่นเดือดก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแม่หนุ่ยหาฝาหม้อมาปิดให้มันฮ้อนก่อน พี่น้องอย่าลืมเด้อ วันที่ 23 24 ไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะ ไลฟ์สดกลุ่มปิด ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา รอให้หม้อเดือดก่อนพี่น้อง วันที่ 23 24 ไลฟ์สดกลุ่มปิด บัตรราคา 149 บาท ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ฟ้าวจองเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวซื้อบัตรซื้อตั๋ว รับรองบ่ผิดหวังพี่น้อง พี่น้องสิได้พบพ้อกับศิลปิน หลายๆ ผู้หลายๆ คน บ่ว่าสิเป็นเบียร์ พร้อมพงษ์ เวียงนฤมล ตรีชัยณรงค์ แล้วก็สาวแอนเนาะค่ะ สาวแอน อรดี เพราะว่าเพิ่นสิมีโชว์ใหม่ๆ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องติดตามกันแล้วกัน ฟ้าวซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้หัวหน้าก็กำลังเร่งสิปรับปรุงโชว์รูปแบบใหม่ๆ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งให้คุ้มค่าราคาเงินพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่นุ่ยก็ขออนุญาตครัวเพิ่น เพราะว่าถ้าดังมื้อคืนฟืนเปียก ฝนตกฟืนเปียก หิวข้าวแฮง บ่ทันกินข้าวงายอยู่ ก็เลยมาขออนุญาตครัวเพิ่นเฮ็ด เปิดแก๊สเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เบิ่งแยงสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณสำหรับบัตร ผู้ที่สนับสนุนที่ซอยซื้อบัตรเนาะพี่น้องเนาะ ไลฟ์สดกลุ่มปิด 2 มื้อ 2 คืน รับรองคุ้มค่าพี่น้อง คุ้มค่า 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 เพิ่นสิมาในทีมใด แต่งแบบใด โชว์แบบใด พี่น้องก็ติดตามกันแล้วกัน รับรองไม่ผิดหวัง แม่นุ่ยก็สิกลับมาหาหม้อแกงแม่นุ่ยก่อน ว่าลาวเดือดได้ที่ยัง อ๋อ ได้แล้ว เดี๋ยวคนจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แกงเห็ด แม่นุ่ยสิใส่แต่วัตถุดิบเท่าที่มีเด้อพี่น้อง เพราะว่าสิบ่ได้ออกไปข้างนอก อันนี้คือเห็ดแม่ อสม. เพิ่นซื้อมาแล้ว เพิ่นเฮ็ดบ่เบิด ถ้าสิมีหยังเพิ่มเติมก็ต้องออกไปข้างนอก แม่นุ่ยก็เลยว่าเฮ็ดเท่าที่มี กินเท่าที่มีล่ะพี่น้อง หม้อกำลังเดือด แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง จักหน่อยนี่เด้อ เห็ดหูหนูกับอันเห็ดอีหยังดอกนี่ แม่นุ่ยเอิ้นบ่เป็น แกงเห็ดยั่วๆ จ้า ปล่อยเพิ่นหก ปล่อยเพิ่นสุกจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปิดไว้ก่อน อีกจักหน่อยเฮาค่อยมาปิด บรรยากาศรอบๆ โดมคือเก่าล่ะพี่น้อง อยู่ทางโดมก็สิเป็นอึ่งเปาะ เพิ่นเฮ็ด อันนี้เพิ่นเตรียมเฮ็ดฉากใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ปรับปรุงฉาก อึ่งเปาะเพิ่นเฮ็ดอยู่พุ้น คนเลี้ยงช้างก็จัก <laughs> ยังพุ้น คนเลี้ยงช้างก็จุงกระอยู่ทางพุ้นพี่น้อง มุมไผมุมมันล่ะมื้อนี้ บรรยากาศ มื้อนี้บ่มีแดดเด้พี่น้อง เป็นครึ้มๆ แต่ว่าอ้าว ส่วนอีพ่อแหลมก็บ่ต้องถามถึงดอกพี่น้อง มักไผมักมันเนาะ แม่นุ่ยก็สิอยู่เมาะๆ แมะๆ อยู่จั่งซี้ล่ะ มื้อเช้าโทรถามข่าวผู้เฒ่าอยู่ทางบ้านว่าฝนตกบ่ ลาวก็ว่าบ่ตก ลาวกำลัง พ่อใหญ่ศรีอยู่ทางบ้านพุ้น ลาวก็กำลังม้างเล้า ลาวว่าเล้ารั่ว บ่เบิ่งจักเทื่อหลาย ข้าวเปียกตั้งหลายกระสอบว่าซั่น โทรไปมื้อเช้าว่ากำลังรื้อหลังคาเล้าอยู่ อยู่บ้านแต่ว่าบ่ได้เบิ่ง บัดเข้าไปเบิ่งหยังข้าวเปียกเบิดละ จักฝนตกแต่เหิงบ่ คิดฮอดผู้เฒ่าก็สิอดเอาพี่น้อง ได้แต่โทรถามข่าวลาว มีหยังก็มีแต่ได้ส่งไปได้สนีส่งเคอรี่ให้ลาวได้อยากได้กิน เจ้าของแม่นุ่ยไปบ่ได้ก็คือได้แต่ส่งให้พ่อให้แม่กินเท่านั้นล่ะ เห็นเพิ่นได้อยู่ได้กินแม่นุ่ยก็ดีใจแล้ว ถึงสิบ่ได้ไปหาก็ได้ ถ้าไปก็คือต้องถูกกักโตไปนอนอยู่วัด แม่นุ่ยก็บ่กล้าไปล่ะพี่น้อง บ่กล้านอนอยู่วัดดอก กลับไปเบิ่งหม้อแกงก่อนพี่น้องบัดนี้ เบิ่งแยงสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ เป็นห่วงพี่น้องสู่ผู้สู่คน เป็นกำลังใจให้กันและกัน สู้ๆ ไปนำกันพี่น้อง สักมื้อหนึ่ง มันต้องเป็นมื้อของเฮาเนาะ เฮาต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นำกัน สู้ไปนำกันพี่น้อง อย่าท้อ อย่าถอย ท้อได้แต่อย่าถอยพี่น้อง แม่นุ่ยก็ท้อ แต่ว่าแม่นุ่ยบ่ถอย เพราะว่าแม่นุ่ยต้องมีพ่อมีแม่ต้องรับผิดชอบอยู่ แม่นุ่ยก็ต้องสู้คือกันพี่น้อง มาเบิ่งหม้อแกง น่าสิสุกแล้วเนาะพี่น้อง น่าสิได้ที่แล้ว จั่งเอาผักอีตู่ลงก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ รอแต่นางตู่ เดี๋ยวแม่นุ่ยเพิ่มปลาร้าอีกจักหน่อยก่อน เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แม่นุ่ยก็สิเอานางตู่ลงไปนี่ นางตู่แม่นุ่ยก็ล้างไว้แล้วนี่ ใส่นางตู่ลงไปก็เป็นอันว่าเสร็จ แกงเห็ดเพิ่นว่า แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว แม่นุ่ยก็สิปิดไฟเด้บัดนี้ เรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้องผู้ใดบ่ทันซื้อบัตรซื้อตั๋ว พี่น้องสามารถติดต่อไปสอบถามไปได้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อจ้าเด้อ ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่ 23 24 เด้อจ้าเด้อ เข้าไปเบิ่งรายละเอียดได้สำหรับผู้เพิ่นบ่เคยซื้อเนาะ ม่วนพี่น้อง มีแต่ความม่วน ม่วนอย่างเดียวพี่น้อง เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ผู้ใดบ่ทันติดตามก็ฝากติดตามทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL เนาะ สำหรับแม่นุ่ยก็สิไปกินข้าวซะก่อน บ่าย เที่ยง สิเที่ยงละมั้งนี่ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสำบายดีค่ะ